กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่จะเป็นทางไทยหรือทางลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวน้อยก็ได้มาอยู่บ้าน หลอนไร่พี่น้องเอ้ยบ้านหลอนไร่เนาะ เมือง นครเพ็งเนาะพี่น้องเนาะโดยเมืองนครเพ็งพี่น้องเอ้ยก็ได้มาหาครอบครัวอ้ายคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ที่ว่า โดย ที่ว่า นายบ้านเนาะที่ว่านายบ้านแนะนำเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาหาครอบครัวอ้ายคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่เข้าใจว่าอ้ายเพิ่นขาดเขินหยังแหน่พี่น้องเนาะ ก็จะได้เข้าไปโอ้ลมกันพี่น้องเอ้ยเราจะได้เข้าไปสอบถามอ้ายเพิ่นเนาะ ว่าการกินการอยากจั่งใดพี่น้องเอ้ยการกินการอยู่ของเพิ่นน่ะพี่น้องก็จะได้เข้าไปสอบถามอ้ายเพิ่นเนาะ ที่เข้าไปสอบถามเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอเคโดยตอนนี้ก็ได้มาฮอดเพื่อนเพิ่นพี่น้องพอดีอ้ายเพิ่นก็นั่งอยู่พอดีเนาะพี่น้องเนาะ นั่งอยู่พี่น้อง นั่งอยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ยโดยอ้ายสำบายดีอ้าย
สบายดีสบายดีจ้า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 
โดยสำบายดีสำบายดีโดย
ดีแฮะ
อยู่ดีมีแฮงอ้ายอยู่ดีมีแฮงโดย แล้วขออนุญาตถามอ้ายคุมื้อนี้อ้ายเฮ็ดหยังเนาะอ้ายเนาะ
กูมื้อนี้บ่
โดย
มีแต่บ่งแล้วรับจ้างก็ไปนะเฮ็ดรับจ้างเพื่อนนั่นแหละ
รับจ้างเนาะอ้ายเนาะ
เออเพื่อใช้
อ๋อ
เขาก็คือบอกแหละกินข้าวโล
กินข้าวโล
หากินถือปือไปแท้
โอ้ พอแล้วกี่โตน <laughs> อีโตนายเลยพี่น้องจังใดเนาะก็ แบบว่าความเป็นไปเป็นมาของอ้ายเป็นจังไดลำบากหรือบ่
ลำบากสุด
ลำบากที่สุดเนาะอ้ายเนาะ โอ
โดย้
ก็เพิ่นได้ลำบากพี่น้องเพิ่นก็เลยอาศัยตัวผู้เดียวพี่น้องเนาะ น้อยเห็นก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยคือเห็นอ้ายนี่เนาะพี่น้องก็เรียกว่าสงสารคือกันพี่น้องเอ้ย สงสารอ้ายพี่น้องเอ้ย
ก็ไม่แบบว่า
โดย
อุ้ยไปช่วยเหลือคนนั้นในบาทแบบว่าช่วยเหลือแต่เนื้อช่วยเหลือน่ะ
อ๋อ ช่วยเหลือเองบ่เรียกว่าจั่งใด
ช่วยเหลือตัวเองของมือเลย
อ๋อ
มีปันของมือเลยบ้างก็เอาของน้ำ
โดย
ก้อนเพิ่นนะปามลูกมากินบ้านเลย
อ๋อโดย
หมดบ้านเนี่ยเขาก็บ่แค้นแต่บ้าน
ผูกแขนให้เนาะ
อืม
ผูกแขนในบ้านบ่จั่งใด
อยู่บ่คง
โอ้โดย แต่ว่าพี่น้องเอ้ยก็สงสารเนาะพี่น้องเนาะ
หาของกินของอยาก กินดอกนะเขาก็ได้
แต่ข้าวน้ำคุมื้อนี้อ้ายบ่แม่นบ่มีแม่นบ่
บ่
บ่มีกินเลยเนาะ
บ่ได้ชนะถ้าถามมันบาทถามในบ้านแล้วก็
โอ้ โดย แต่ไร่นาอ้ายก็บ่มีบ่อ้าย
บ่
อ้ายบ่มีไร่บ่มีนาพี่น้องเอ้ยก็ได้
บ่มีหยัง มีแต่เรือนอยู่นั่นแหละ
มีแต่เรือนอยู่เนาะ ในเรือนก็คืออ้ายอยู่อาศัย
เรือนก็เรือนแบบว่า เรือนแม่นะเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำเรา
โดย
ก็อยู่ผู้เดียวจั่งซี้แหละ
ก็ได้ อ้ายอยู่ผู้เดียวเนาะ
โอ้ยหลายปีแล้วก็อยู่
โอ้บัดลูกเมียเด้ออ้าย
ลูกเมียเขาก็อยู่กับครอบครัวเขาไปพู้นแหล้ว
อ๋อเพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วบ่
เป็นลูกครัวใหม่แล้ว
โดย
เลิกลูกก็บ่ได้ก็บ่ได้สนจกสนใจกับเขานะ
โดย อ้ายขออนุญาตถามอ้ายชื่อหยังเนาะลืมแล้วเนาะ
ชื่อดาว
ชื่อดาวเนาะโดย อายุจักปี
นามสกุลแก้ววงศา
อายุจักปีอ้าย
อายุ7 พ.ศ.
1975
โดย 1975 แต่
40 ปลายปี 47
40 กว่าเนาะ
47
โดย 40 กว่าปีพี่น้องเอ้ย ก็คนใดเนาะพี่น้องเนาะสงสารอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยครอบครัวของอ้ายดาวเนาะโดยอ้ายดาวเนาะพี่น้องโดยที่ว่าอยากให้บ่าวน้อยเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ติดต่อมาทางบ่าวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยก็สิได้มาช่วยเหลือครอบครัวของอ้ายดาวพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้อาศัยอยู่ตัวผู้เดียวเนาะข้าวน้ำเพิ่นก็บ่มีกินพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำห้องในมีบ่อ้ายห้องน้ำห้องน้ำก็บ่มีเนาะ
บ่มี บ่มี
ห้องน้ำก็บ่มี
คือในสำเพ็ญนี่แหละ
โอ้
ทำมันจะเห็นเนี่ย
โดย
บ้านเนี่ย
ห้องน้ำก็
นี่แหละก็จะ
โอ
บ่มีห้อง้น้ำเลย น้ำใช้ยังบ่มีอีก
น้ำใช้ก็บ่มีมาใช้อ้ายคุมื้อนี้
จะขอเพิ่น
ขอเจ้าเนาะ
บางเทื่อคนหมู่ใจดีหมู่ก็ให้
โอ้
จังซี่
แม่นๆๆก็ลำบากอ้ายเนาะ
แต่ลำบากคือกันตัวนี้
ก็ลำบากที่ว่าเราแบบว่าเราไปเอาเด้อเราก็
ลำบาก
แบบว่าย้านเขาเว้าให้แม่นบ่เนาะ
เออ
แม่นๆๆๆ
ภาษาลาวก็
แม่น
เขาเอาให้
ย้านเขาเว้าให้พี่น้องเอ้ย ก็ คือว่าแหละพี่น้องก็เพิ่นก็ได้อาศัยอยู่ตัวผู้เดียว บัดนี้ลูกเต้าก็บ่มีบ่อ้าย
ลูกเต้าเขาก็อยู่กับพวกเขาเขาก็บ่ได้มาใกล้ดอก
โอ้ เขาบ่มาใกล้อ้ายเลยบ่
โดย
โดยๆๆๆ
บ่ได้มาเทื่อ
บ่มาหาอ้ายจักเทื่อเนาะ
มาแต่ปีแล้วมันไม่เฮ็ดบุญแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้มาเลยเด็กน้อย
บ่มาเลยบัดนี้อยู่ตัวผู้เดียวมาเลยบัดนี้ก็ลำบากเนาะอ้ายเนาะ
เออลูกเต้า บ่ ก็ทำตัวเองแหละ
โอ้
สู้ทนไปนะหากินสืบมื้อก็คือว่าหมู่ใดมีรับจ้างก็ไป
โดยๆๆโดย อ๋อแล้วอ้ายคุมื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ
หากินหาอยาก
แบบว่ารับ
บ่ได้เฮ็ดหยังเขามาแต่ปลูกมันนำเพิ่น
ปลูกมันบ่
อยู่ดง
อ๋อเพิ่นจ้างบ่
เพิ่นจ้างวันละ50 ก็ไป
วันละ 50เนาะโดยๆๆๆ
คันบ่ไปหั้นจักไผสิหาสู่กิน
แม่นอ้ายเราต้องสู้ชีวิตเราเองเนาะ
แต่หาส่ำนั้นข้อยยังบ่มีแรงโตให้พอขี้
เออ แม่นๆๆๆ แม่นอ้าย
เลยนั่นแหละ
โดย แม่นแหละเพราะว่าเราก็อยู่ตัวผู้เดียวเราเนาะ ก็
คือเห็นแหละ
โดยๆคือเห็นแหละพี่น้องเอ้ย
ห้องน้ำห้องในยังก็บ่มีนะข้อย
อิหยังก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
น้ำในพื้นไฟก็ยังบ่มี
พืชไผก็บ่มีบ่
ไฟมีอยู่ไฟเขา
อ๋อไผเขาเจ้าเนาะ
ใช้ของเขา
โอ้ ไผของเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย
เออถ้าเพิ่นบ่ได้เก็บราคาหยังราคาเผาคือไฟบ่ได้เก็บมาข้อย
อ๋อเพิ่นบ่ได้เก็บบ่
อ๋อในบ้านบ่ได้เก็บ
อ๋อ แปลว่าให้ใช้ซื่อๆบ่
บ่ใช้แต่ธรรมเนียมมันก็จ่ายเดือนหนึ่ง5,000 3,000
อ๋อ โดยๆๆแต่ว่าลำบากสุดนี่คืออิหยังอ้ายแบบว่า
ลำบากสุดคือข้อย
โดย โดย
ถ่ายน้ำ
โดย
ถ่ายข้าว
โดย
ที่สุดกว่าหมู่
สุดกว่าหมู่เนาะอ้ายเนาะ ลำบากสุดพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มีแต่ว่าพายน้ำพายข้าวพี่น้องเอ้ยสูงสุดเนาะ
สูงสุด ห้องน้ำอยู่ก็บ่มีก็สูงสุด
โดยโดยสูงสุดพี่น้องก็สงสารอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็แบบว่าแบบว่าอิ่มตัวเองเนาะอ้ายเนาะ โดยก็
คนพอ
ท้ายเนาะอ้ายเราก็ต้องสู้ต่อไปอ้าย
สู้ได้สู้ได้
โดยๆต้องสู้ต่อไป
สู้เท่ากับมึงแหละ
อืม โดยต้องสู้ต่อไปอ้าย เพราะว่า
แค่แต่ว่า
โดย
บุญคุณที่พ่ออีแม่ว่า
โดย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 
บ่เจ็บบ่ไข้แหล้ว
โดยอ้ายอยู่ดีมีแรงอยู่บ่
เออ
เออโดย
ก็อยู่
โดยโดย ก็อยู่ดีมีแรงอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะก็ เห็นอ้ายเพิ่นก็สงสารอ้ายสงสารคือกันเนาะแต่ว่าจั่งใดเนาะบ่น้อยก็ให้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
แต่เงินที่จะสูงก็มีบ่ฮู้เลย
อ๋อ
เพราะว่าตัวซื้อแหละ
โดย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 เพิ่นก็ได้ ลำบากเลยพี่น้องเอ้ย ลำบากสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย
คือแต่เห็นเบิด
ก็ลำบากสุดๆเลย คือว่า
แต่สารสิปูยังบ่มีให้
โดยโดย
น้องให้ลูกมันอยู่จังซี่
โดยโดยโดย ก็เพิ่นก็ลำบากสุดๆพี่น้องความลำบากของอ้ายเพิ่นก็ได้
ความลำบาก
อ้ายเพิ่นก็ได้อาศัยอยู่ตัวผู้เดียวมาแต่ดนเลยพี่น้องเอ้ยลูกเมีย
พี่น้องบ่มีในบ้านในเมืองเลยมีแต่ว่าอาศัยตัวเองโลด
อ๋อพี่น้องบ่มีบ่อ้ายน้องบ่มีบ่อ้ายอยู่เรือนนี่
บ่มี
บ่มี ว่าอยู่ตัวผู้เดียวมาเลยบ่นี่
ตัวผู้เดียว
อ้ายน้องบ่มี
บ่ไอ้ดอกเพิ่นหนีเบิดแล้ว
หนีไปเบิดเลยเนาะ โดยโดยโดย อ้ายน้องก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้
เพิ่นบ่ได้อยู่
คือเว้าน่ะพี่น้อง สงสารอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็ครัวเพิ่น
แม่น
ไอ้น้องก็ได้
อ้ายน้องเพิ่นก็เพิ่นมีแต่เพิ่นก็บ่มาหาอ้ายหรือบ่จั่งใด
บ่มาไกลจักเทื่อ
บ่มาใกล้จักเทื่อเลย
ผากมันยังบ่ผาก
โอ้ เป็นไปได้เนาะ
ข้อยก็อยู่ส่ำนี้แหละ
อ๋อ
ส่ำบ่ได้เห็นนี่แหละเด้อ
โดยโดยโดย ก็แม่นอยู่พี่น้องบ่น้อยก็สงสารอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาเห็นก็
เบิ่งแต่เรื่องได้บ่เขามันมีหยังเด้
เลย เพิ่นก็
สาบ้านก็บ่ได้มี
คือว่าขาดเบิดเด้พี่น้องเอ้ย อย่างหนักสุดคือเว้าคือเพิ่นเว้าเด้พี่น้องเนาะ คืออ้ายเพิ่นเว้าเด้พี่น้องเอ้ย
ภายหน้าภายในแล้วก็ห้องน้ำก็บ่มี
โดยภายน้ำภายในห้องน้ำห้องในกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ย
ข้าวน้ำสาปลายังบ่มีกินเลย
โดยบ่มีกินพี่น้องเพิ่นได้กินข้าวอันนี้กินข้าวแล้วบ่อ้าย
กินแล้ว
ข้าวเช้าเนาะ
แล้ว
โดยโดยแล้วแหละพี่น้อง ตั้งแต่ข้าวเที่ยงบัดนี้ อันนี้ตอนข้าวเที่ยงได้หยังกินอ้าย
ยังบ่ฮู้เลยได้กิน
ยังบ่ฮู้เลยเนาะ <laughs> โดยโดย
บ่ฮู้คือกัน
อ๋อโดยโดยยังบ่ฮู้
จักหยังแหละ
อ๋อ
เอาโคมมาก็โคมยืมเขามาก็มาขาดซ้ำเลยบ่ได้ไปเยี่ยมเขาเลยบ่ได้กินหยังซ้ำบัดนี้แห้งแล้ว
โดย เนาะ เนาะ อ๋อ แล้วแต่ละคืนก็ไปหาเหยื่องบ่ ที่
ไปบางครั้งก็ไปมันไฟบ่มี
อ๋อ อืม
แล้วโคมยังใช้ยังบ่มีนะ
อ๋อ
ระยะสูงยังบ่มี
อ๋อเพิ่นก็บ่มีหยังเลยพี่น้องเอ้ย
คุมื้อนี้ ปัจจุบันเนี่ยแหละเป็นที่นี่แหละ
อ๋อมีแต่ที่ดินนี่บ่
มีแต่ดินแหละ
มีที่ดินเนาะเออโดยโดย มีที่ดินเลยพี่น้อง คือว่านะพี่น้องเนาะ
อันแรกฟังรักกันบ่แม่นได้เบิดอะ
หือ จะไปแถวนี้บ่อ้าย
นี่แหละนี่
แถวเดินนี่บ่
ถ้าเดินนี่แม่นเบิด
แม่นเบิดบ่แถวเดิน
แม่นเบิด
อ๋อก็แม่นอยู่พี่น้องก็ เพิ่นก็ได้อาศัยอยู่มีแต่ว่าที่ดินนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าไร่นาอ้ายก็บ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มี เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่อ้ายเป็นหยังเฮ็ดอยู่บ่บ่ได้เฮ็ดบ่
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดเนาะ โดยโดย
มีแต่ว่ารับจ้างกิน
รับจ้างกินแต่ไปเป็นมื้อเนาะ
ไปแบบว่ารับจ้างกินแบบ
โดย โดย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 
ถือมือไปว่านะ
โอ้โดยโดยแม่นแม่นอ้าย
บ่ได้สิ้นชีพไปแล้วก็แล้ว
อืมโดยโดย
ก็บ่ได้นั่นดอก
โอ้ย ก็จั่งซี้แหละเราก็ลำบากเนาะอ้ายเนาะความลำบากของเราก็จั่งซี้แหละ
ลำบากเลยแหละ
ลำบากอีหลีพี่น้องเอ้ย คือพี่น้องเห็นนี่อ้ายเพิ่นก็ได้ ร้องไห้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นอิ่มตัวเองบ่พี่น้องเนาะ บ่าวน้อยก็สงสารอ้ายคือกันพี่น้องเพิ่นก็ได้
บ่คันว่าดีจนมาข่อยมัน
โดย โดย
ดี
มันอิ่มอ้ายเนาะ บ่าวน้อยเห็นบ่าวน้อยอีโตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นก็บ่มีหยังเบิดแบบว่าความแบบว่าหนักใจพี่น้องเนาะแบบว่าหนักใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยหนักใจตัวเองแบบว่า
บ่จงเขาไปบอกไปแหละดี
แม่นๆๆๆแบบเว้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อีโตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ได้ จั่งใดล่ะพี่น้องเนาะ ก็ให้อ้ายสู้ๆนะอ้ายเด้อบ่ต้องท้อถอยมันเนาะอ้ายเนาะ คนใดนะ
แต่เงินที่ซื้อกินของมึงยังบ่มีเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
โดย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  โดย และสุดท้ายเนาะอะ
ยาไปขอหมู่หมู่ก็หาย
<laughs>
ขอหลายหมู่ก็หายหมู่ก็ว่าเฮา
โดย น้องก็สิได้เอาเงินให้อ้ายซื้อสูบอ้ายเนาะ เพราะว่า
โดย
โดย 10,000 กีบพี่น้องเอ้ยก็ได้ ให้อ้ายซื้อยาสูบเนาะพี่น้องเนาะขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงเด้ออ้ายเด้อ
อ่ะ
โดยโดย
ให้เจอทางทุยภาพมันจะดีมีแห่งเด้อ
โดยโดยโดย โดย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 
ให้เดินทางปลอดภัย
โดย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 
สิ่งใดสิ่งใดให้ความเจ้าสาวเด้อ
เออสาธุสาธุสาธุเด้ออ้ายอยู่ดีสาธุสาธุ
ให้ดีมีแห่ง โดย
ให้อ้ายสิได้พี่น้องเอ้ยบ่น้อยมาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ้ายเพิ่นก็ขาดเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเพิ่นอิ่มนะพี่น้องเอ้ย อิ่มแบบว่า
เว้าหลายก็บ่ได้อิ่ม
เว้าหลายบ่ได้โดยโดย
ผ่านไปผ่านมา
โดยโดย ก็บ่ต้องท้อมันเนาะพี่น้องเนาะ
ลำบากก็บ่ได้ต้อง สู้บ่สู้เฮาก็บ่ได้กิน
โดยโดยโดยก็แม่นแม่นแม่นสู้กับคำว่าบ่สู้ก็บ่ได้กินคือว่าเนาะอ้ายเนาะ
ถ้าเราบ่สู้เฮาก็บ่ได้กิน
โดยโดยก็แม่นแหละเพราะว่าเราอยู่ตัวผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นอาศัยอยู่ตัวผู้เดียว อาศัย
อันน้อยแล้วใจละ
โดยโดยสาธุสาธุสาธุ
อาจจะปีดีแฮง
โดย
ระดับมือนะถึงแสนแบนมาบ่ได้แก่บ่ได้ส่งหายาบ้านจะเด้อหาจะไปทางที่ภาพเด้อ
โดย โดย สาธุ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  แล้วสุดท้ายนี้เนาะป้าน้อยก็จะได้ ขออนุญาตลาพี่ลาน้องเนาะแล้วไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่เด้อสำหรับนี้ขอกล่าวว่าสบายดี
สบายสบายดี
สบายดีสบายดีโดยโดย
เจ้าเจ้า